น้องค่อนข้างหวงเท้านะครับ เพราะฉะนั้นพี่ช่างจะต้องใส่คอลล่าป้องกันไม่ให้น้องกัด เพราะว่าพี่ช่างจะตัดเล็บให้น้องนะครับ จะมีเรื่องฝีนะครับ เป็นตุ่มหนองที่ฝ่าเท้าของน้องด้วยนะครับ พี่ช่างจะตัดเล็บให้ ใจเย็น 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 แค่ตัดเล็บลูกแค่ตัดเล็บ แค่ตัดเล็บเอง อืม ตัดเล็บแค่นี้เองนี่ ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ กัดจริงจังมากใจเย็น อืม ใจเย็นใจแต่งขนบริเวณอุ้งเท้าให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะสะดวกในการใส่ยา เพราะน้องมีแผลที่เป็นตุ่มหนองตัวนี้นะครับ ใจเย็นลูกใจเย็น น้องหวงเท้ามากๆเลยนะ อันนี้นะครับพี่ช่างตัดแต่งขนบริเวณรอบๆเท้าให้แล้วนะ มันจะมีเนี่ยฮะตุ่มที่เป็นฝีหนองแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะใส่ยาให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะลดอาการอักเสบนะ อันนี้นะครับ อาบน้ำตัดขนแล้วน้องหมาน้องแมวซาลอนดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องด้วยครับ ใจเย็นลูกใจเย็น พี่ช่างกำลังอาบน้ำให้กับน้องนะครับ หลังจากที่เราตัดเล็บแล้วก็ตัดขนบริเวณอุ้งเท้าให้น้องแล้วนะครับ เพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องความอับชื้นนะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องแผลที่เป็นฝีนะครับ ที่เท้าของน้องด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะหมักแชมพูสูตรสมุนไพรดูแลลดผื่นแดงผื่นคันให้กับน้องนะครับ ลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวได้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะเป่าขนแล้วก็ใส่ยาให้น้องหอบจังเลยลูก น้องมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจด้วยนะ น้องก็เลยหายใจแรง ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนติดต่อได้นะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ใจเย็น พี่ช่างกำลังเช็ดทำความสะอาดช่องหูให้กับน้องนะครับ น้องจะมีผื่นแดงที่ช่องหูเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ เราเช็ดทำความสะอาดเอาขี้หูออกนะครับ จะได้ไม่เกิดการสะสมของขี้หูในช่องหูนะครับ จะได้ไม่เกิดการหมักยีสต์ไม่เกิดกลิ่นเหม็นด้วยครับสำหรับแผลฝีนะครับที่ฝ่าเท้าของน้องพี่ช่างจะใช้เป็นสเปรย์นาโนนะครับ ฉีดพ่นให้ด้วยนะครับ ดูแลพวกฝีที่เท้าของน้องด้วยนะครับ หายไวๆนะ อาบน้ำตัดขนแล้วน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ในสวนเกษตรมขอนแก่น ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม เรามีแชมพูสูตรสมุนไพรจำหน่ายด้วยนะครับ สนใจใช้บริการติดต่อได้ครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ